ครับ มาพบพ้อกับบ่าวทินนะครับ คือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ บ่มีหยังเฮ็ดนะครับ <laughs> ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดใดได้ ยางก็บ่ได้กรีดนะครับ ก็เลยหาเวลาว่างบัดนี้ ปลูกเห็ดระโงกพี่น้องนี่ ปลูกนี่ ไม้ยางพี่น้องนี่ ไม้ยางนะครับ ปลูกเห็ด แม่บ้านย่างเอาหาเชื้อใส่นำต้นยางนะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่ไม้ยาง ก้นหลุมไว้พี่น้องนี่ ก้นหลุมไว้แล้วนะครับนี่ ก้นหลุมไว้นะครับ นี่นะ ทางพุ่นหยอด หยอดเชื้อเห็ดระโงกพี่น้อง เพิ่นว่าออกดีว่าซั่นว่า หมักเองเด้พี่น้องนี่ นี่นะ โอ้ ปีหน้าคิดว่าได้ขายแท้แน่นอนเลย <laughs> ปีหน้าได้ขายแท้แน่นอนเลยพุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นว่าหยอดนำเหง้ามันว่าซั่น ผู้ใดบ่ทันได้ปลูกก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทินนี่คือกลนซะก่อนพี่น้อง มันจัง อาศัยว่าฝนตกมันจังสิบ่ไหลหนีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเชื้อมันสิบ่ไหลหนี เลยบ่าวทินก็เลยกลนถมไว้นะครับ ปลูกปีกายได้ปีกว่าพี่น้องนี่ นี่ไม้แคน ปลูกไว้ซั่นล่ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ เห็นเขาว่าปลูกเห็ดระโงกว่าซั่น มีแต่ดอกงามๆว่าซั่น เอ้า บ่าวทินก็เลยมาปลูกลองเบิ่ง นี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นงามๆพี่น้อง โอ้ย ทางพุ่นก็หลาย บ่าวทินปลูกในป่ายางเจ้าของนะครับ พอได้กินเห็ดเพิ่นว่า เพิ่นว่าเห็ดเกิดดี บ่าวทินก็ครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะ เลยปลูกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ไม้ยางไหม โอ้ ต้นงามๆ เพิ่นว่าปลูกแต่ต้นน้อยๆนี่ล่ะไปว่าซั่น คันต้นใหญ่มันบ่ค่อยออกว่าซั่น ปลูกน้อยๆมันจังออกดี เชื้อเห็ดมันก็จังแล่นดีนะพี่น้องเนาะ บ่าวทินก็เลยปลูกในป่ายาง ใส่เห็ดมา หมักไว้เป็นเดือนแล้วพี่น้อง พอได้หาได้ พอได้ขายนำเพิ่น <laughs> พอได้ขายก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่บ้านกลน เอา เฮ็ดคือขี้คร้าน มันจะมีดอกบ่ผู้เห็ด <laughs> เอาใส่แล้วแม่ เอาไปซั่นสิเบียร์หยอดดอกซั่น ไป นี่บ่าวทินสิหยอดดอกพี่น้อง โอ้ ปานน้ำหมักอันนั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คือบ่ออกเนาะบัดนี้ โอ้ย ฮูหน่อยพูดเว้ย เอา ไปเรื่อยๆ ว้าย โอ้ เป็นกลิ่นส้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งูน้อยอุบาทว์ เอา พอเป็นยานะพี่น้องเนาะ <laughs> อดใจเบิ่งนะพี่น้องเด้อ โอ้ย เอา ไป ต้นต่อไป พอได้ปลูกไว้นะพี่น้องเนาะ ไปบาดเลย นี่ละ ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ย บีบบ่ค่อยออกเลยพี่น้องเอ้ย อดใจเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส้มๆ ไปกินส้มๆ เนาะพี่น้อง คน มันมาก้นซะก่อน ตั้งบีบเสื้อเห็ดลงเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้บาดนี้ พุ้นละมันออกพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซี ท่านผู้ชม ผู้ใดจะมาเยี่ยมบ่าวทินก็เตรียมมาเด้อ ปีหน้าพุ้นละ เตรียมตัวไว้มาเก็บเห็ดนำบ่าวทิน สิปลูกไว้ถ้าเอฟซีมาเยี่ยมดอกนี่ <laughs> พุ้นละเบิ่งปีหน้าพี่น้อง ผลงานปีหน้า ปีนี้บ่ทันได้ปานใด ปีนี้หากะลง ปีหน้าจั่งมาเยี่ยมบ่าวทินเด้อ เอฟซี ผู้ใดจะมาหาบ่าวทินเมืองบึงกาฬก็ได้ เดี๋ยวนี้กำลังปลูกไม้ยางถ่าเอฟซีอยู่ ปลูกไม้ยาง ปลูกเห็ดถ่าพี่น้อง ป่ายางเจ้าของพี่น้องเอ้ย ยางบ่หลายดอกพี่น้อง พอได้ป่นได้แจ่ว <laughs> น่ะ เต็มอยู่ ว่าจะกรีดยางฝนตกรินพี่น้องเลยหยุดซะก่อนนะครับ ได้หยุดซะก่อน ช่วงนี้ก็ได้หยุดซะก่อน พักนะพี่น้องเนาะ ก็เลยปลูกเห็ด พาแม่บ้านปลูกเห็ด ไป คนไป คนซอยกันได้แม่เป็นยามขาย ขายนำกันนี่เห็ดนี่
โอ้ย มันได้กินเนี่ย
<laughs> เอาเห็ดระโงกเหลืองพี่น้องมาปลูก ซื้อเห็ดอันเป็นดอกมา มาหมักไว้นะครับ เลยมาปลูกทดลองเบิ่งว่าสิได้ผลบ่ปีนี้นะครับ นี่ โอ้ มีแต่ต้นงามๆ เลยครับ เพาะเองนะครับ บ่ได้ซื้อเด้อ บ่าวทินเมืองบึงกาฬเพาะเองนะครับ เพาะปีกายนี่นะ ไม้แคนพี่น้อง ต้นตะเคียนนะพี่น้องเนาะ มึงดู ต้นงามๆ โอ้ย ท่วมหัวละ คือว่าส่ำนี่แหละพอดีออกนี่พี่น้องนี่ ผมว่าเห็นเขาเจ้าได้ลงในคลิปในยูทูบกะส่ำนี่แหละนี่ ปลูกไว้แต่กินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ด มันจะปลอดสารพิษนะพี่น้องเนาะ เก็บเอง เฮ็ดเองมันจั่งบ่อันตราย จักเพิ่นเก็บมาทางใดก็บ่รู้นะครับ มาขายในตลาดว่าเห็ดระโงกเบิดเอาโลด <laughs> จักแม่นบ่แม่น กินอย่างเดียวผู้ซื้อก็ได้ ต้นตะเคียนกำลังงาม ปลูกไว้ 200 กว่าต้นพี่น้อง ในป่านี่แม่นเบิดเลยครับนี่ โซนนี่แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ ไปถึงเถียงนานะครับ ด้านนี้ก็แม่นนะ ทางนี้ก็แม่น โอ้ ทางพุ้น มันทันได้ใหญ่ ซุมใหญ่ซุมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่ปุ๋ยพร้อมกันกับยาง กำลังงาม กำลังถอดยอดเนาะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาปันพี่ปันน้องเป็นเอฟซีเบิ่งนะครับ ว่าแต่ละมื้อตะเว็นบ่าวทินเฮ็ดหยังนะครับ อันนี้ก็คือกรีดยางนี่ละ อาชีพของบ่าวทินก็คือกรีดยางนะครับ คากรีดยางช่วงนั้นก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คากรีดยางฝนก็ทำอยู่บ่เซานะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่กับบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ